เปิดตัวปั๊มลมไร้สายพูม่าตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา น่าใช้มากๆเลยค่ะ ขนาดถังจุ 3 ลิตรง่ายต่อการพกพา รูลมออก 2 ทางใช้งานพร้อมกันได้และใช้งานต่อเนื่องได้สบาย เป็นปั๊มลมที่ใช้งานได้ 2 ระบบเสียบปลั๊กไฟบ้านก็ได้หรือจะใช้แบตเตอรี่ก็ได้ค่ะ ช่างฝ้ายจะทดสอบปล่อยลมให้หมดถัง และลองมาจับเวลาดูว่าใช้เวลากี่วินาทีในการปั๊มลมเต็มถัง คือตัวปั๊มลมเนี่ยเขาเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านด้วยค่ะ
นอกจากจะปั๊มเร็วแล้วเสียงยังเบา เสียงเบา เสียงเงียบ น้ำหนักเบา ผ่านมาแล้ว 11 วินาที มาทายกันค่ะว่าปั๊มลมตัวนี้ ปั๊มลมเต็มถัง ถังขนาด 3 ลิตรนะคะ ว่ามันจะใช้เวลากี่นาที เสียงเงียบเพื่อนบ้านไม่ด่าแน่นอน นะสำหรับตัวนี้ 31 วินาที 32 ไปแล้ว นี่ 36 เมื่อกี้กดช้าไปด้วย
เหมาะกับการพกพาใช้งานอเนกประสงค์ได้หลากหลาย เอาเป็นว่าถ้าหากท่านใดสนใจหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ